สวัสดีครับ พบกับผมอ้ายมงคล เอื้อยวงเดือน ซาแนล วันนี้พาทุกคนมาทำการปลูกหวาย ซึ่งเราได้หวายมาจากสกลนครที่จะมาปลูกที่ศรีสะเกษเราจะปลูกเพื่อเอาไว้กินเนาะ เดี๋ยวเราไปปลูกด้วยกัน เดี๋ยวไปปลูกพร้อมกันครับผม วันนี้จะพาทุกคนมาปลูกหวาย อันนี้คือหวาย เราจะมาปลูกหวายอันนี้เดี๋ยวเราเราไปปลูกหวายด้วยกันครับผม อันนี้หวายเราจะไปปลูกในบริเวณคูสระฝั่งโน้นเราปลูกไว้ในคูสระเราจะปลูกไว้ในคูสระไอ้นี่คือต้นหวาย เราจะปลูกเอาไว้เพื่อเอ่อหวายออกแล้วจะได้มีหวายกินในอนาคต เดี๋ยวเราไปปลูกพร้อมกันครับผม ตอนนี้เราก็จะทำการขุดเพื่อปลูก ก็ไม่ยากเนาะ ขุดหลุมแล้วก็ปลูกเลย อันนี้เป็นหวายมาไกลมาก เป็นหวายมาจาก อันนี้เป็นหวายมาจากสกลนคร มาปลูกอยู่ที่ศรีสะเกษหลุมแล้วก็จะขุดพอประมาณ เราก็จะฉีกถุงพลาสติกออกก่อน
มันโตแล้ว
เราก็ดินกลบ ก็จะประมาณนี้ในการปลูก ก็เป็นการเสร็จ ก็ไม่ยุ่งยากเพราะเราปลูกหน้าฝนเราก็ขุดหลุมตัดไปปลูกเนี่ยถ้าเป็นก็จะกินชั่วลูกชั่วหลาน ไปนี้แล้วก็ปลูกหลุมที่สอง ก็ต้องฉีกเอาถุงพลาสติกออกเช่นเดิม ก็ไม่ต้องลึกมากก็ประมาณนี้
เราจะมาถางมัน เอามาตั้งเยอะเยอะแค่นี้เอง
อันนี้เป็นบริเวณ คูสระเรา คูสระเราก็จะมี มากมายหลายชนิดต้นไม้ มีทั้ง ต้นสักต้นยูคาแล้วก็นานาชนิด มี
นกอะไรก็เสียงเยอะ
อันนี้เป็นเสียงนก อันนี้ก็เป็นนก ไม่รู้ชื่อว่านกอะไร ส่วนในสระเราตอนนี้ผักตบชวาก็ขึ้นหนาแน่น หลังจากที่ฝนตกลงมาก็เขาก็จะเขียวสวยงาม ต้นไม้ข้างๆบริเวณคูสระก็จะใหญ่โตมีทั้งต้นยาง ต้นสัก แล้วก็อีกนานาชนิด สับปะรดก็มี
สับปะรดป่า
ครับผมสำหรับการปลูกหวายก็จะประมาณนี้ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ติดตามได้รับชมช่อง อ้ายมงคล เอื้อยวงเดือน ชาแนล เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้สวัสดีครับ